ไป ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
สบายดีสบายดีทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับน้องอู่ล้องชาน มื้อนี้น้องอูกับแม่สิไปเอาฟืนเนาะหลังจากที่บ่ได้เอาฟืนกันด้นดนแล้วมื้อนี้มื้อนั้นฟ้าลมฝนตกแฮงแล้วก็คือมีฟืนตกอยู่สวนยางหลายหลายแล้วมื้อเช้านี้อีแม่ไปเอาแล้วอีแม่บ้านไว้แล้วมื้อนี้อูสิเอาล้อไปนำเอาเนาะซึ่งทางพุ่นเนาะ เอียไปพุ่นได้แม่ ทางพุ่นก็สิไปทางเฮือนน้องอูเนาะส่วนมาทางพี่ ทางนี้จะไปล่องซานทางนี้จะไปทางล่องซานแล้วก็อันนั้นคือสวนยางน้องอูเห็นบ่แม่
เห็น
เขียวๆนั่นเป็นสวนยางน้องอูกะบ่ห่างจากบ้านไปเดินเนาะประมาณ500เมตรได้บ่แม่
กาย
ไกลวะ
อืม
ฮอดหลักวะ
ลักบ่ฮอด
บ่ฮอด
อืม
ประมาณ700เมตรนี่แหละ
เออ
จากเฮือนน้องอูมาสวนยางนะแต่ว่าเขาต้องย่างไปฮอดพุ่นแล้วจะมีทางเข้าไปพุ่นเราไปอยู่ฮอดสวนยางเดี๋ยวเราไปนำกันเลยเนาะทุกคน บ้านน้องอูนี่แต่ก่อนนี้สิเป็นบ้านชนเผ่าลาวลุ่มทั้งหมดแต่ว่าเดี๋ยวนี้กะขยับขยายไปมีชนเผ่ามงมาได้เนาะอันนั้นก็สิเป็นเฮือนแต่ว่าเป็นเฮือนของ ชนเผ่ามงก็เป็นคนลาว นำกันเลยแต่ว่าคนละชนเผ่าซื่อๆทุกคน อันนั้นก็สิเป็นภู ล้อที่มันบ่มีเครื่องนี่มันสิยู่ยากเลยทุกคนแต่ถ้ามันมีเครื่องมันยู่ง่ายอยู่ อันมื้อนี้ก็มีคนอยู่ลาวก็มีคนติดโควิดเพิ่มขึ้นเนาะทุกคน แผนการน้องอูไปต่างแขวงก็คือสิแบบบ่ได้ไปอะไรเบิ่ง อยาก เสียดาย อุตส่าห์วางแผนมาดี
บ่ได้ไปแล้วก็ไปเอาฟืนมานึ่งข้าวกิน
บ่ได้ไปไปเอาฟืนมานึ่งข้าวกิน
<laughs>
หาเงินซื้อแกบ <laughs> ซื้อแกบกักตุนไว้ได้ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ทางเข้าสวนยางแล้วทุกคน
อืม <laughs> ซึ่ง น้องอู้ยูรอมา สิไปเอาฟืนอยู่สวนยาง
ล่องซานแข็งแกร่งมาก เบิ่งทางไปสวนนี่กันเลย พกเอาแถวว่าแสดงว่ามั่นขนาด <laughs> ให้ไปเจอกันอยู่สวนเลย <laughs> น้องอูเมื่อยแหง แม่จันมาเบิ่งย่างแม่จันไป สุกไปให้ <laughs> นี่ วู้ เข้ามาสวนยาง ป้าสวนเกียงเอาเตอร์เลย อู้มีตู้บ่เด้ออยู่สวนน้องอู้น่ะ นี่ เข้ามาในสวนก่อนเย็นเจ้าเจ้าสิได้ไม่เฮ็ดแม่ อยู่กันเด้อ
มันก็โดนขี้
สิได้ออกลายบ่ยาง
ก็ไม่รู้เนาะ
โอ้บ่ลายเนาะ โอ้หอม เย็นจอยจอย โอ้อันนี้แม่มาเก็บอันนี้นี่ว่ะ ยาง กำลังออกนะทุกคน
แม่พักมากัน เขาก็คิดงามด้วย
บ่
ต้นนกดีก็ออกดี
โอ้ย ฮอนเด้โอ้อันนี้เที่ยงเพิ่นเนาะ เข้ามาก่อนดู โอ้ จักแผ่นนี่แม่สังกะสีนี่แม่11แผ่น อันนี้มันตูบเนาะ ตูบที่เพิ่นเฮ็ดไว้นอน โอ้เพิ่นไปอันตัดไม่เหี่ยวถึงอะไรมาเนาะ
<coughs> บ่แม่นไม้สร้างอะดิ
ไม่เจ้าอ่ะ
เพิ่นเช็ดประตูเพิ่นยังบ่ทันแล้ว
ลีนอีแม่กับห้อยไว้นี่เลย
เออเพิ่นเอาห้อยไปนี่
สิเดี๋ยวอันเฮ็ดขนุนแม่อยู่ ไป
พี่
โอ้ รู้สึกเมื่อ ฮ้อนนะอยากรู้สึกอย่างเดิมว่ะ วิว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 
ไปจับนี้แล้วมาหาเริ่มขีดเนาะ
เออ สิเดี๋ยวแม่
โอ้ย
ถึง
แต่มันแห้งแล้วมันแห้งกันเลย
แห้งเขาก็ไปแช่น้ำเลย
ก็ให้ว่า
ป้า ทุกคน เบิ่งเหือน้องอู โอ้
ไม่เฮ็ดสนุนอยู่ดอกอันนี้นะ
นี่ อู้เฮ็ดสนุน สิเด้อ
นี่มันแห้งเลยสินะ
เอาแห้งละ เออ ไอ้บอนเฮ็ดออกทุกคน
เอาบุเก็ตแม่
อ้าว
เอาเสื้อของเสื้อได้เก็บนะ แม่ว่าจะเอาเสื้อไปเดินเออส่งเสื้อลูก
เอออีแม่ใส่รุ่นฟืนไปเลย
เออ
ไป
ลูกเอาแบกโดนนึงลูกนะ โดนนี้
โอ้โห มากระยุงกัดเลยเนาะ ยุงไล่ได้ส่วนยาง โอ้ ทุกคนเบิ่งว่าน้ำอู้สิแบกร้อนมั้ง แบก ฮะ
พูดแล้ว
กลางโก้แล้วอ่ะ เออมาค่อยๆดิ โอ้โอ้โอ้
ไม่เอาไม่เอาว่าแม่นี่หุ่นเป็นอย่างก็ล่า
นั่นน่ะ
ไม่ห้าเป่าแล้วค่ะ
ไอ้ยืมล้อป้าดาว ยืมล้อป้าดาว เอาแม่ ได้ปะ
ตูบสวนยาง
นักก่อ
รอบที่สองมาเอา นักแท้
แล้วตัวเก้ายังก็ยังบ่หมด ยังน้อยนึงเดี๋ยวมาเอาอีก
อันนี้เป็นนั่น กระป๋องอันน้ำกรดเอาไปจูดไฟอยู่บ้าน เอาวางไว้ลุ่มก่อนลูกว่าเราจึงแปลงขึ้น
โอ้โห
ไม่เอา อึบ
โอ้โห
จากจ้อยแล้วมาเป้ฟืน
เมื่องานกินข้าวเสียพวกเขาอีก
เอาวางไว้รอนอกค่ะลูก เออ
แม่จันมา ถ้าอยากจ้อยแล้วให้มาเป้ฟืนเป้ฟืนเมื่อยเป็นหิวข้าวไรกว่าเก่าเมื่อเฮือนกินข้าวไรกว่าเก่าตุ้ยอีก <laughs> หนักแดง
<laughs> ตัวที่หนึ่งที่สองหันลุกขึ้นง่ายอยู่บ่
ต้นยางอันนี้ เด้อตัวนี้เนาะ
ได้สองเทื่อ ต้นใหญ่อยู่ เป่าที่สี่ <laughs> แม่ยัดแน่นเด้
อีแม่บ่ให้น้องอู้ บ่ให้แม่บ่ให้น้องอู้เอาขึ้นเนาะแม่ว่าน้องอู้เอาขึ้นบ่เป็นระเบียบ มันสิยุ่งยากว่าซั่น
แม่ขึ้นเอง
ได้บ่
ตัวนี้มันเป็นเป่านั่นซื่อๆ
ฮะ ไปเด้อเมื่อเด้อบัดนี้
ไปพุ่นบ่
ฮะ ค่อยๆไป
ดึงเด้
เมื่อได้ทุกคนบัดนี้
นะมาแล้ว ยูลงภูนะคะ ยูรอมาเอาฟืน
<laughs> อย่ามึงอย่านะ กูได้เก็บนะ โอ้เก็บจริงๆ
แม่หิวอ่ะมะ มันบ่ได้หนัก
แม่บอก
อืม
นี่แหละทุกคนชีวิตของน้องอูกับแม่เนาะ เป็นแบบนี้จริงๆนะ
<laughs> ตัวจริงได้นี่นะ เฮ็ดแบบนี้แท้ๆได้เอาฟืน
นี่ คือตัวแสดงจริงไม่ได้ใช้ คนแสดงก็เป็นคนจริงๆโอ๊ยเมาไปถึง บ้านน้องอู้กับแบบนี้แหละ ทางไปสวนนี่ค่ะ มีแต่หญ้านี่สงสัยนี่แม่นหญ้ามันเวลาเพิ่นปลูกละ
แก้มันปิว
แก้มันปิวมาเนาะ คนแสดงก็เป็นคนจริงๆ อ้าวมันไม่หยุด เมื่อย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทางออกคุณทุกคน รถมาบ่
เออ
บ่ได้จังหวะแล้วรถมา
เออปุ๊บรถมาเลี้ยว
ได้
โอ้ตายทุกทรมานกันนะ
นี่แม่ปิ้นไปเบิ่งภาพบรรยากาศบ้านเฮา
มัว
อันนี้เป็นบ้านน้องอู้ทุกคน สิเป็นแบบนี้แหละ หนทางก็จะเป็นทางแบบนี้เนาะ นี่ สุดใส่หูใส่ตา ภูเข้ายาวอ้อมหอบ <laughs> ไป สุกไป เมื่อจักเป่าได้4เป่าแม่
ฮะ
ห้าว่ะเอ้าฮอดห้าว่ะนี่
ฮะ
เออ อ่ะ มาเป่า
หาเป่า
สู้ มึงไม่จันเฮ็ดได้อยู่เบิ่งเด้อ <laughs> อันนี้บ้านน้องอู้เด้อทุกคนเอาบรรยากาศบ้านมาให้เบิ่งเนาะบ่เคยถ่ายแบบนี้จักเทื่อเดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตั้งแต่แบบดอนทางออกสวนแล้วไปฮอดเฮือนเลยว่าสิเป็นแนวเด้อ มันยู่ง่ายทุกคนค่ะมันมีอันเครื่องอันนี้นะมันบ่มีเครื่องอันสุกนะเดี๋ยวก็บ่ไปนะ <laughs> นี่คือบ้านน้องอู้เด้อ ภูเขายาวเลียดไป แม่บ่ได้แม่ กูกำเดียวบ่ได้ ให้แม่สู้ต่อ จับกล้องในสู้คลิปไปบ่ได้
เป่าใหญ่ลาไปเบา
เอออันนี้เบาเด้ นี่แม่ เดี๋ยวสิให้เบิ้งมุมทางนี้แบบนี้นะว่ามันเป็นเอาเดอหลังจากบ้านเขามา มันสิเป็นแนวนี้แบบนี้ เป็นแนวนี้ <laughs> ไป ฮะ จะบอกเออมา
เก็บเท่านะ
เอา เก็บฟืน อึบ อ่ะไป จาน แม่ ฮะ เป็นจังใดเจ้า
เมื่อย
มา มาสิ มาสิสุก ให้แม่จับกล้อง กึบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันนี้กำลังฮอดบ้านน้องอูเด้ออันนี้นะ ฮอดบ้านแล้วก็มีเฮือนคน อันนี้ก็เป็นเฮือน หลังมิดที่จะทางเข้าบ้าน บอกเลยเด้อทางเส้นนี้สิไป oulongxan ทางเส้นนี้ทุกคนแม่เบิ้งมือเฮา นี่ทางเส้นนี้ จะไป oulongxan ทางเบื้องนี้นะส่วนทางพุ่น สิไป516สิไปท่าเรือสิไป บ่อนที่มันมีน้ำใหญ่ๆที่น้องอูไปท่ายนะทุกคน โอ้ยอู้ไม่มาตองอีแม่ปีนี้ มะขอมนี่คือว่าห้ากระเซาเป็นอะไรที่เป็นอีกละ
ดอกอะเนาะ
แล้วก็ อันนี้มันทางเข้าไปในบ้านทางเข้าไปบ้านเก่า อันนี้ทางบ้านที่น้องอูอยู่นี่เป็นบ้านใหม่ทุกคน เอิ้นบ้านพลม่วงคือกันแต่ว่าอยู่นอกทาง ส่วนอันนั้นที่เป็นทางไปบ้านเก่าไปเฮือนน้องตุ๊กกับเฮือนน้องกุ๊กกิ๊ก แล้วก็ไป
ทางแดง
แต่ก่อนนั้นบ้านน้องแฝดก็อยู่ทางในฮะแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ย้ายออกมาทางนอกละ ออกไปหมด แม่ต้นมะหมอนเพิ่นเยอะลาบ่เป็นเลยแม่
บูดกมากบูดก
บ่ดกกันนะบ่เป็นเลย
<laughs> มากบ่เป็น
นี่ ทางเข้าไปบ้านจะเป็นแนวนี้ทางเข้าไปบ้านเนี่ย เป็นทางดินแดงแล้วนี่ จะต้อง ขี่รถไปอีกประมาณหนึ่งลักจึงค่อยฮอด
หนึ่งลากฮอตในบ้าน
นี่ทางแดงแล้วนี่ เอื้อบ เหนื่อยจังเลย สีงามไหมทุกคน สีแดง อันนี้สีดำ เอาเลย อู้ส้มมันเด้อ จงง่วง
เอางอนแง่มากินเลย
ฮ้อนอันนี้กินส้มได้กินน้ำเย็นใจแย่
มาแม่มาแม่
ไล่จากจาก
แม่กินส้มกันแม่
<laughs>
เพราะว่าเก็บทองอ่ะ เอาฟืน
ไปยูฟืน
แม่นเด้อตุ๊กกว่า
เออเอามาจูดทิมมันไว้พุ่นมันหก
อยู่
ตุกยางอันนั้นนะตุกอัน
น้ำกรด
น้ำกรด
ใครชิฮอนฮานน้องอู้อะเด้อ
จาก
ใกล้ชิฮอนเดือนน้องอู้แล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ใกล้สิตายแล้ว
<laughs>
เมื่อย ไปก่อนเด้อวันนี้เด้อ
เอาไว้หานรถเด้อ เอาไว้หานรถ อันนี้มันกระตุกป่องน้ำส้มค่ะน่ะ อันนั้นเป็นฟืน
แม่ โอ้ยทุกคนฮอดแล้ว
ฮอนหานแล้วฮอนเหือนแล้ว
ไปเจห้านี่แม่ ไป ทุกคนถึงบ้านถึงเรือนเราแล้วนะ <sighs> นี่ก็คือฟืนที่น้องอูกับอีเม่เอามาเนาะได้หลายเป่าอยู่ มีฟืนเก้าแด้2เป่า3เป่านี่แหละเหลือนั้นก็เป็นฟืนที่น้องอูกับอีเม่เอามาใหม่มื้อนี้เนาะอันนี้ก็เอาไว้ดังกะสิกุมอยู่หลายมือคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูกับอีเม่ให้คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย